สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง รัชสมัย 70 ปีของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ พระบาทสมเด็จพระบรมชนาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรคือสำหรับคนรุ่นใหม่อาจจะรู้สึกว่าเรื่องราวเหล่านี้ อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยนักกับความทุ่มเท บทบาทที่ซับซ้อนของพระองค์ท่านนะครับ ในการสร้างประเทศไทยยุคใหม่
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจความท้าทายต่างๆ ที่พระองค์ทรงเผชิญนะคะ แล้วก็มรดกที่ทรงทิ้งไว้ให้พวกเรา มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะคะ คือท่ามกลางยุคสมัยที่สถาบันกษัตริย์ทั่วโลกเนี่ยดูเหมือนจะอ่อนแอลง แต่ทำไมสถาบันกษัตริย์ไทยในยุคของพระองค์ถึงกลับเข้มแข็งขึ้นมาได้ อันนี้น่าคิดนะคะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาลองไล่เรียงกันดูตั้งแต่ช่วงแรก ๆ เลย ที่แบบว่ามีความไม่แน่นอนเยอะมาก ไปจนถึงจุดเปลี่ยนสำคัญสำคัญ แล้วก็แนวทางที่พระองค์ท่านทรงนำมาใช้เพื่อสร้างความผูกพันกับประชาชนนะครับ
โค้ดของรัชกาลที่ 8 ในปี 2489 ซึ่งกระทันหันมากสร้างความสับสนวุ่นวายไม่น้อยเลยค่ะ
ครับ นั่นหมายความว่ารัชกาลที่ 9 เสด็จขึ้นครองราชย์ในสถานการณ์ที่ต้องเรียกว่าเปราะบางมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยรัฐประหารปี 2490 อีก การกลับมาของจอมพลปพิบูลสงคราม ซึ่งก็ไม่ได้สนับสนุนสถาบันเท่าไหร่ทำให้พระราชอำนาจในช่วงต้นรัชกาลนี้คือมีจำกัดจริง
ใช่ค่ะ แต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆ เนี่ยเกิดขึ้นในปี 2500 ตอนนั้นจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ทำรัฐประหาร แล้วก็ตัดสินใจฟื้นฟูพระราชอำนาจคืนให้กับรัชกาลที่ 9 ซึ่งอันนี้ต้องมองในบริบทของสงครามเย็นด้วยนะคะ ตอนนั้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามองว่าสถาบันกษัตริย์ไทย เป็นสถาบันสำคัญมาก ในการต่อต้านคอมมิวนิสต์ในภูมิภาคนี้ค่ะเขาเชื่อว่าสถาบันจะเข้าถึงประชาชนในชนบทได้ดีกว่า
ครับ
สร้างความเชื่อมั่นได้ดีกว่า กลไกรัฐหรือทหารอย่างเดียว
อ๋อ ครับครับ การฟื้นฟูอำนาจก็เลยเหมือนกับว่าสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของสหรัฐพอดี แล้วหลังจากนั้นก็มีการเสด็จเยือนต่างประเทศเยอะขึ้นใช่ไหมครับ อย่างอังกฤษสหรัฐช่วงปี 2503 เป็นต้นมา แล้วก็เรื่องเงินสนับสนุนจากสหรัฐที่ได้ยินมาว่า เยอะมากในช่วงทศวรรษ 1960 เทียบเป็นเงินปัจจุบันนี้หลายหมื่นล้านบาทเลย
ใช่ค่ะ ปัจจัยเหล่านี้มีส่วนสำคัญมากจริง ๆ ค่ะ ในการเสริมสร้างบทบาท แล้วก็ภาพลักษณ์ของสถาบันให้แข็งแกร่งขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่าการเข้ามาของอิทธิพลตะวันตกพร้อมกับการสนับสนุนจากสหรัฐเนี่ยมันก็มีอีกด้านหนึ่งนะคะ คือแนวคิดเรื่องเสรีนิยมอะไรพวกนี้มันก็ส่งผลต่อปัญญาชนนักศึกษาเหมือนกันนะนำไปสู่การตั้งคำถามกับ ระบอบเผด็จการทหารในตอนนั้น จนเกิดการประท้วงใหญ่ 14 ตุลา 16
ครับ แล้วก็มีเหตุการณ์รุนแรง 6 ตุลา 19 ที่ธรรมศาสตร์ตามมาอีก ดูเหมือนเหตุการณ์ความรุนแรงพวกเนี้ยจะเป็นบทเรียนสำคัญเลยนะครับว่าการใช้กำลังอย่างเดียวมันไม่ได้ผลจริง ๆ แล้วก็สร้างความแตกแยกมากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ค่อยๆนำไปสู่การตกผลึกทางความคิดครั้งสำคัญของพระองค์ท่านนะคะ คือราวๆปี 2523 เนี่ยค่ะ ท่ามกลางความขัดแย้งกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยที่ยังคุกรุ่นอยู่ รัชกาลที่ 9 ทรงนำเสนอมุมมองที่ค่อนข้างแตกต่างออกไปเลย ทรงมองว่าคนที่เข้าร่วมกับคอมมิวนิสต์เนี่ยจริง ๆ แล้วเขาไม่ใช่ศัตรูโดยตรง แต่เป็นคนไทยที่หิวโหย เป็นคนที่ขาดโอกาสมากกว่า
โอ้โห พระราชดำรัสที่ว่า เราไม่ได้สู้กับคน เราสู้กับความหิวโหย ต้องการให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น ทุกคนมีความสุข นี่คือเปลี่ยนวิธีคิดไปเลยนะครับ จากเดิมที่มองเป็นศัตรูที่ต้องปราบ กลายเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นตอ คือความยากจน ความขาดโอกาสด้วยการพัฒนา
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นการเปลี่ยนยุทธศาสตร์เลย ก็คือมุ่งไปที่การระบุพื้นที่ที่เป็นฐานที่มั่นของคอมมิวนิสต์ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่ห่างไกลชายแดน อย่างเช่น เพชรบูรณ์ พะเยา น่าน แถบนั้น แล้วก็นำการพัฒนาลงไปโดยตรงเลย ผ่านหน่วยงานอย่างสำนักงานกปร หรือชื่อเต็มๆก็คือสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ รวมไปถึงพวกหน่วยแพทย์อาสาสภากาชาดไทย เพื่อเข้าไปแก้ปัญหาปากท้องนำทรัพยากรต่างๆ ให้เข้าถึงประชาชนโดยตรง
ครับ แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับ
ผลก็คือการเคลื่อนไหวของพรรคคอมมิวนิสต์ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ในเวลาไม่กี่ปีต่อมา
โอ้โห พิสูจน์ให้เห็นเลยว่าแนวทางการพัฒนาแบบนี้ มันเอาชนะใจประชาชนได้จริง
ใช่ค่ะ และพอภัยคอมมิวนิสต์เริ่มคลี่คลายลง ตั้งแต่ประมาณปี 2525 เป็นต้นมา โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริก็ขยายตัวอย่างมากเลยค่ะ มีมากกว่า 5,000 โครงการทั่วประเทศเลยนะคะ ครอบคลุมหลายด้านมาก ทั้งเรื่องน้ำ เรื่องเกษตร สิ่งแวดล้อม การพัฒนาคุณภาพชีวิตต่างๆ ซึ่งโครงการเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่สร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งมากๆ ระหว่างสถาบันกับประชาชน
นอกเหนือจากเรื่องการพัฒนาแล้ว บทบาททางการเมืองที่สำคัญก็มีให้เห็นอย่างเช่น ตอนเหตุการณ์พฤษภาทมิฬปี 2535 ที่ทรงมีพระราชดำรัสให้พลเอกสุจินดา กับพลตรีจำลองเข้าเฝ้า แล้วก็ยุติความขัดแย้ง อันนี้ก็ยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์การเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชาติเลยนะครับ
จริงค่ะ แม้กระทั่งในช่วงหลังๆ ที่การเมืองอาจจะมีความไม่สงบอยู่บ้างนะคะ พระองค์ก็ยังทรงมุ่งมั่นในเรื่องโครงการพัฒนาเพื่อประชาชนอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชลประทาน แก้มลิง ฝนหลวง แล้วก็เรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยค่ะ
พอบทบาทและบารมีสูงมากขนาดนี้ก็มีประเด็นเรื่องมุมมองต่อคำวิจารณ์เหมือนกันนะครับที่น่าสนใจ อย่างพระราชดำรัสที่คนมักจะอ้างถึงกันบ่อยๆว่า จริง ๆ แล้วพระเจ้าอยู่หัวไม่จำเป็นต้องถูกเสมอไป และอาจถูกวิจารณ์ได้
ใช่ค่ะ แล้วก็มีข้อมูลด้วยนะคะว่า พระองค์ท่านเคยทรงตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่า การนำมาตรา 112 ไปใช้โดยบุคคลต่างๆ เนี่ย บางทีมันส่งผลเสียต่อพระองค์เองมากกว่า คือทำให้ภาพลักษณ์ดูเป็นเผด็จการแทนที่จะเป็นการปกป้องสถาบัน แล้วก็มีเรื่องเล่าด้วยนะคะว่า บางกรณีทรงมีพระราชประสงค์ให้ปล่อยตัวผู้ที่ถูกดำเนินคดีในมาตรานี้ด้วยซ้ำซึ่งก็สะท้อนว่าทรงมองประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักนะคะ
ครับ ตลอดรัชสมัยเกือบ 70 ปีนี่ทรงงานเยอะมากจริง ๆ นอกจากโครงการพัฒนาก็ยังมีเรื่องอื่น ๆ อีกเยอะแยะเลย ทั้งการให้สัญชาติคนบนพื้นที่สูง การพัฒนาแหล่งน้ำในที่แห้งแล้ง การศึกษา สาธารณสุข การช่วยเหลือเกษตรกร
ค่ะ ความทุ่มเทที่ต่อเนื่องยาวนานมาก ๆ จนกระทั่งเสด็จสวรรคตในปี 2559 ภาพลักษณ์ของกษัตริย์ผู้ทรงงานหนักเพื่อประชาชนอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเนี่ย เป็นมรดกที่สำคัญมาก ๆ ที่ส่งทิ้งไว้ค่ะ
ครับ เป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งมากครับ จากจุดเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยความท้าทาย มาสู่การสร้างบทบาท สร้างความผูกพันที่แข็งแกร่งมากๆ ผ่านแนวทางการพัฒนาที่เข้าถึงประชาชนโดยตรงจริง ๆ
ค่ะ แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามให้เราคิดต่อได้เหมือนกันนะคะว่า ในโลกปัจจุบันที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากขนาดนี้ ผู้นำไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนก็ตาม จะสามารถสร้างความไว้วางใจ ความผูกพันที่ลึกซึ้ง แล้วก็ยืนยาวเป็น10 10ปีแบบนี้ได้ยังไง อะไรคือแก่นแท้เบื้องหลังอิทธิพลที่ยั่งยืนแบบนั้นน่าเก็บไปคิดต่อมากๆเลยค่ะ